สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้นะครับสายๆหน่อยนะครับ ยังประมาณ 7 โมงกว่านะครับ ผมเอาบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับ ลมเย็นๆยามเช้านะครับ มาให้ FC ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผมนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับผมเนี่ยมีศาลาน้อยๆตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ มุงหญ้าคา สวยมากครับ เหมาะที่จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม อันนี้เป็นแม่น้ำโขงฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายคือฝั่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีเกาะที่เรามองเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้ามเกาะไปหน่อยก็จะเป็นแม่น้ำโขงฝั่งขวานะครับผมนะฮะปกติจะกว้างนะครับเนี่ยเหมือนข้างหน้านี้เลยนะครับ กว้างแต่มันมีหาดแห่นะครับ มากั้นกลางนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับผมแต่น้ำยังไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆฝนตก เมื่อคืนก็ตกเนี่ยป้ายก็ได้ปลดลงเลยครับ เจอพายุ มันอยู่หน้ารีสอร์ทที่พักนะครับมีเป็นชายคาบรรยากาศดีมากครับเพื่อนๆครับ เหมาะที่จะนั่งพักผ่อนหย่อนใจนั่งอ่านหนังสือนั่งนะครับ โอ้ดีมากๆเลยเนี่ยตรงเนี้ยวันนี้ไม่เห็นบรรยากาศคนหาปลานะครับ ถ้าเห็นวันหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นเรือเป็นเขาหาปลาลอยข่ายไหลมองอะไรเงี้ยนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ วันนี้ยังเงียบอยู่ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงครับเพื่อนๆ ตกแรงมากนะครับ บ้านแอดมินก็อยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับผมนะครับ เป็นระเบียงเขื่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นถนน ถนนยังเป็นลูกรังอยู่นะครับ รอการพัฒนาได้ยินว่าโครงการจะมาแล้วนะครับ แล้วข้ามถนนไปหน่อยก็คือบ้านนะครับผม เปิดหน้าบ้านออกมาก็เป็นรับตะวันชายแดนประเทศไทยเลยนะครับผมนะฮะเนี่ยบรรยากาศดีมากครับ เนี่ยถ่ายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ มีเสียงนกกระปูดนะฮะหรือนกกรดนะครับผม ดังมาจากหาดแห่ดังมาจากประเทศลาว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินไหมนะครับเนี่ยท่าน้ำตรงนี้ก็ดีมากๆเลยทางบ้านก็ทำสะอาดสะอ้านนะครับ ดีมากๆครับ โอเคครับ วันนี้เอาคลิปสวยๆมาให้ชมกันครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ